วันนี้ฝากถึงเกวียนคีย์บอร์ดนะในเรื่องของบูชขาวาล์วหลวมนะครับทุกท่านทีนี้ ในเมื่อพูดถึงในเรื่องของบูชขาวาล์วแล้วเรามาพูดถึงเรื่องของซีลวาล์วบ้าง เกวียนคีย์บอร์ดถามจริงๆเคยรู้ไหมว่าไอ้ซีลก้านวาล์วเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย นะ สีแดงกับสีเขียวอันไหนฟิตกว่ากัน ถามอย่างนี้ถามเกวียนคีย์บอร์ดนี่ไอ้ที่เก่งๆมากๆเนี่ยเคยรู้เคยสังเกตไหม ซีล จากรถ2แบรนด์2ยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียม สีเขียวกับสีแดง อันไหน ฟิตกว่ากัน ในกรณีที่เราเอาซีลก้านวาล์วเนี่ยมาใส่ตรงเนี้ย นะเอาซีลก้านวาล์วมาใส่เข้ากับวาล์วนะครับตัวเดียวกันนะเอามาใส่เข้ากับวาล์วตัวเดียวกันเทียบกันเลยเนี่ยเคยทำหรือไม่ตัวไหนฟิตกว่ากัน นะซีลสีเขียวกับซีลสีแดงฟิตไม่เท่ากันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียม นะครับอันนี้ฝากไปคิดนะว่าเคยซ่อมรถจริงหรือไม่ถ้าเคยซ่อมรถจริงน่าจะรู้และ จะต้องเอาซีลพวกนี้ไปใช้แก้ไขปัญหา ให้ถูกทางในกรณีที่ นะในกรณีที่บูชขาวาล์วมันหลวม นะไม่จำเป็นต้องไปเป็นซีล2ชั้นก็ได้ นะแต่ว่าไอ้ซีลสีเขียวกับซีลสีแดงคุณก็ไปซื้อของแท้ศูนย์มาใช้ นะ ให้เราบอกไหม เราบอกก็ได้นะไอ้ซีลตัวที่มันฟิต ก็คือไอ้ตัวสีแดง จากค่ายไหนไม่รู้อะไปดูเอาค่ายไหนที่ซองเขาสีแดงอะเขาจะฟิตกว่า ไอ้ตัวสีเขียวเนี่ย นะครับไอ้ตัวสีเขียวเนี่ย มันมาจากแบรนด์ไหนท่านก็ไปดูเอาตัวนี้มันจะไม่ฟิตเท่าสีแดง ไม่เชื่อก็เอาสวมวาล์วแล้วก็ลูดดู นะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบเท่านี้เชื่อว่าเกวียนคีย์บอร์ดไม่รู้หรอกรู้แต่ที่จะเม้นว่าคนอื่นนั่นแหละนะเอาละจบไว้เท่านี้สวัสดีครับ